เนาะ เป็นหยังคือจังเฮ็ดหน้าตาคือจังคนอดหลับอดนอนแบบนั้นวะ
โอ้ยก็เล่นสั่งล่ากันเบิดขึ้นป่านนั่น เสียผมรับย่ามใดล่ะ
อุ้ย นอนอยู่ข้างล่างก็ได้ยินกันหมดเลยบ่
เมียได้ยินแม่ฮ้องเสียงแปลกๆนำ
ว้าย ลูกก็ได้ยินอยู่บ่เออคือว่า <laughs> เมื่อคืนน่ะ มดกัดแม่ไหมลูก
สงสัยเตียงนอนแม่สิมีมดหลาย เดี๋ยวเมียเอาสเปรย์ไปฉีดให้ กลับมาสิได้นอนหลับสำบาย
เออมุก เย่ฝากดูแลมิยาแทนเย่หน่อยเด้อ
บ่ต้องห่วงดอกไอ้แจง เดี๋ยวมุกสิดูแลมิยาให้ดีที่สุดเลย
อ้ายว่าเฮาไปกันได้แล้วล่ะเดี๋ยวมันตกรถตกลาขึ้นมาสิเป็นเรื่องเป็นราวเป็นไง
มิยา แม่ไปแล้วเด้อลูกอย่าดื้อเด้อ ดูแลตัวเองดีๆเด้อลูกเด้อ
แม่
เนียนละเด้อเนียนละเด้อมือน่ะ
บรรยากาศพาไปอะนะ
สวัสดีจ้าไอ้ผา
อ๋อฝน มาหามุกบ่ครับ
คันบ่ได้มาหามุกมาหาอ้ายได้บ่ล่ะ
<laughs> ก็ได้ครับแต่ขันมาหาน้องมุกอะ น้องมุกอยู่เทิงบ้านบ่ครับ
เอ้ามื้อนี้บ้านคือเป็นเงียบๆจ้า
อ๋อพอดีว่าไอ้แจงเพิ่นไปเฮ็ดงานในกรุงเทพและไอ้ยินก็ไปหาแนวกินพุ่นละ
เอ๊ะแจงเลาไปเฮ็ดงานกรุงเทพบ่
ครับ ไอ้ว่า เข้าไปหาน้องมุกกันดีกว่า
ได้จ้ะแต่ว่าฝนขอย่างนำก้นอ้ายได้บ่
เอ้า เป็นหยังคือต้องย่างนำ
เอ้าก็ผู้ใหญ่เพิ่นบอกว่าย่างตามหมาหมาบ่กัด
ตามผู้ใหญ่
อุ๊ยขอโทษจ้าลืมโตปากเร็วไปหน่อยนึง
อันนี้ของมิยา
ขอบคุณจ้า
อันนี้ของเธอ
เอาว่างไว้ก่อน
เสียงว่างไว้ใส่ล่ะ
ว่างไว้ใส่ก็ว่างโลด
อยู่นิ่งๆติละเธอจะได้ว่างได้
เอา หัวฉันหมองว่างแก้วสันติ
เอาก็เธอบอกว่าว่างใส่กับว่าง อุ๊ยขอโทษขอโทษขอโทษเดี๋ยวฉันเซ็ตให้อุ้ยโทษโทษไม่ได้ตั้งใจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเซ็ตให้เดี๋ยวเซ็ตให้เดี๋ยวเซ็ตให้ข้าวหนึ่งเดี๋ยวเซ็ตให้
อ๋อเออ ไอ ขอตัวไปกวาดนมโอ้ยกวาดใบไม้ก่อนเด้อ
อุ้ยขอโทษเดี๋ยวฉันหาแนวมาเซ็ตให้เด้อโอ้ย ไอ้คะ
โอ้ย มุก
หืมขวัญอ่อนแท้ คือได้มานั่งอยู่นี่
ก็ พอดีว่าไอเห็นเสื้อน้องฝนเปียก แล้วมันโป้ ก็เลยลงมาข้างล่างดีกว่า
หืมพอสุภาพบุรุษไง มีแนวอึมๆยังสั่นกับโบยเบิงเนาะ
โอ้ย ไปสิกาแล้วเดี๋ยวมุกก็หาว่าไอเป็นพวกล่ามกโรคจิตอีก
แล้วเป็นคือว่าเป็น
โอ้ย บ่ได้เป็น ใครสิเป็นน่ะขอเป็นยาดมดีกว่า
เป็นอย่างก็ต้องเป็นยาดม
กับ แบบว่า ไม่ต้องการให้เธอชื่นชม แต่เน้นทำให้เธอชื่นใจไง
บ้าเบาอย่างบ้าบอไปดอก
เอาไอ้งิน พี่แจงไปเฮ็ดงานกรุงเทพละตี
เออแมน
คือสิเหงาแย่เนาะ
กับเหงาไปธรรมดาแล้วเนาะตามสไตล์หนุ่มโสด
เหงาเหงาจังซี่ให้น้องไปนอนเป็นหมู่บ่อาย
เฮ้ยหามึงอยานะเว้ย กูบ่มักสายเหลือง
เฮ้ย เว้าหยอกซื่อๆดอกแล้วมื้อนี้สิกินอีหยังล่ะ
เอาผัดไทยกันแล้วกัน
ผัดไทยบ่
บ่ใส่กุ้งแห้ง บ่เอาถั่วงอก บ่เอาเส้น บ่เอาดีกว่า
เอา แล้วตกลงมื้อนี้สิบ่สแต็กอีหยังแม่นบ่
ก็เปลี่ยนใจหนนะ แล้วผัดซีอิ๊วห่อเท่าไหร่วะ
ผัดซีอิ๊ว ห่อละสามสิบห้าบาทพิเศษสี่สิบ
เออโอเคขสันเอาข้าวผัดแหนมหาห่อคือเก่าละ
เอา บอกหัวล้านแล้วมึงถามหาผัดซีอิ๊วหาป้ามึงบ่
ก็อยากหูซื่อ
รุกขาด
โอ้ยนี่อีกแล้วปะเนี่ย
พ่อมาแล้ว
อ้าวฝน มาโดนหรอบอ
มาโดนละจ้ะไอ้ยิน
พอดีไอ้ายซื้อข้าวผัดแหนมมาฝากนะ ไปพวกเขาขึ้นไปกินกันทางเพื่อนไป
ดีค่ะนายยิน ผมกำลังหิวพอดีเลย
เดี๋ยว เรียนให้จบก่อนมุกกำลังจะชนะเนี่ย
โอ้ย แพ้เป็นพระชนะเป็นม่านเคยได้ยินบ่ สิอยากชนะอหย่างกระดอกกระเดีย
ขี่แพ้ส่วนตีนี่ว่า
โอ้ยหมูขึ้นไปกินข้าวกันก่อนอ้ายหิวว่าท่านได้กินอย่างเลยเนี่ย
จ้ายิน
มานี่มานี่
ปะ
ไปฝนไปก่อน
จ้า
โอ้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 
เอาฝนเป็นอย่างวะนั่น
ว่าเป็นอีหยังอุ้ยไอ้ยินอีหยังแข็งๆถึกหลังฝนนั่นน่ะ
ไอ้ยิน นี่อย่าบอกนะว่า
เฮ้ย บักบ้า บี โอ เอ็ม กู โอ้โห
กินอิ่มแล้ว เดี๋ยวมันอย่างยายอาหารแบบนี้ก็ดีขึ้นหน้าเนาะ
อ้าวแน่นอนอยู่แล้ว มึงเบิ่งอ้ายดิเห็นปะ กินข้าวอิ่มแล้วมายางย่อยเป็นประจำ คุณก็ถึงได้ fit and firm ปานไส้ง่ามผมได้ดิ
โอ้ย หูแล้วว่าฟิต ก็ขึ้นก่อนนี่เห็นจัดหนักกับไอ้แจง เบิดขึ้นเลย ผมไม่ได้รับเลย
เอา ก็อ้ายครับแจงเนี่ยมันสิบ่ได้พอกันอีกต้องโดน อ้ายก็ได้ต้องจัดหนัก จัดเต็มกันจักหน่อย
จังสี่แหละที่เป็นเอิญว่าเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายวะเนี่ย อืม เออ งั้นไอ้นี่กับ บรรยากาศดีขึ้นกันเนาะ
แต่รู้สึกว่าตอนนี้ บรรยากาศมันเริ่มบ่ดีแล้วล่ะ
เป็นอย่างไร
เพราะว่า กูเหยียบขี้หมาเต็มๆเลย
เต็มตีเลยไอ้ มามามาเอาไปล่างเอาไปล่าง
ไอ้ผา
อ่ะ มุก เด็กแล้วยังมานอนอีกบ่
นอนบ่หลับนะอ้าย
ไอ้ก็หลงคิดว่า มุกคิดถึงไอ้ก็เลยย่างลงมาหานะ
บ้าละไอ้ผา
<laughs> หยอกเลยซื่อๆเป็นอย่างขึ้นนอนมาหลับล่ะ
บ่รู้คือกัน สงสัยสิคิดนั่นคิดนี่หลายไปก็เลยบ่หลับ
อย่าไปคิดหลาย แต่ถ้าเว้าถึงเรื่องนอนบ่หลับนี่ ก็คิดพ้อหมู่อ้ายคนหนึ่งเดะ
เป็นหยังล่ะอ้าย
เขาก็นอนบ่หลับคือกันนี่แหละ เขาก็เลยใช้เหล้าเป็นที่พึ่ง แล้วก็ต้องไปร้านเหล้า มันจั่งสิหลับสมใจอะนะ
ไปร้านเหล้าเมาแล้วหลับน่ะบ่
บ่ดอก ถูกตีนหลับสบายเลย
โอ๊ย บ้าบอ คนอุตส่าห์ตั้งใจฟัง ไปนอนดอก
โมก
อิหยัง
ฝันดีเด้อ
อืม
บ่เคยฮักไผฮู้บ่